พ่อแต่มันเป็นบาร์บีคิวนะแล้วมันจะเป็นชาบูกับหมูกระทะได้ยังไงอะ
เออใช่
เชื่อพ่อสิเข้าไปดูก่อน ชื่อเขาเฉยๆบอกแพนด้าน้อยบาร์บีคิวสายพาน
โอเคงั้นเข้าไปก่อนก็ได้
เข้าไปดูเลยว่ามีอะไรบ้างไปลูกไป
โอ้ยรอ โอ้ร้านเป็นสีส้มนะคะทุกคนบรรยากาศเย็นมากแอร์เย็นสบายมากค่ะนี่อันนี้คือสายพานร้านกว้างมากๆเลยนะคะไม่รู้สึกอึดอัดเลย อันนี้เป็นที่ตักน้ำจิ้มนะคะมีหลายอย่างให้เลือกเลยนะคะว่าเราจะปรุงซอสแบบไหน เฮ้ยจริงมีไอติมด้วยมีไอติมด้วยนะคะ
มีสตรอเบอรี่
มีช็อกโกแลตอันนี้น่าจะวานิลา
มีมะนาวสตรอเบอรี่
แล้วก็สตรอเบอรี่เฮ้ยพี่ตองอันนี้พี่ตอง
ชาบูกับหมูกระทะได้เลย
แม่มาดูนี่ก่อน มันคือแมลงทอดเหรอ
ใช่มันคือหนอน
อันนี้ที่นี่นะคะก็จะมี4น้ำซุปนะคะมีซุปน้ำใสอันนี้ฟรีนะคะซุปกระดูกหมูซุปหม่าล่าแล้วก็ซุปน้ำดำนะคะที่จะราคาเพิ่ม39 บาทค่ะเอาซุปน้ำดำค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้ เขามีแบบเยลลี่ด้วยทุกคนเขามีเยลลี่แบบเยลลี่เยอะมากอันนี้คือตักได้เลยนะคะแบบนี้มีปีโป้ด้วย
มีลูกอมด้วย
เฮ้ย สีเขียวชอบกินสีเขียว
หล่อนกรอบอะ
นี่ ไมมิน ไมมิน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  น้องก็เป็น พี่ตอง
กระเด็นเหรอ
เชื่อ ที่นี่มีของหลายอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะรอน้ำซุปมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง จริงๆกินหม่าล่าไม่เผ็ดหรอ
ไม่เผ็ด เพื่อนตักนัวเลย ก็ตัก
จริงๆ
คือ ไอ้อันเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันอ่ะก็แบบมาปัดกันแล้วมันก็ตรงมัวหมดเลย
จะต้องหลับตาแล้วเราก็ปล่อยหมูแล้วเราก็จะดูกันนะคะว่าหมูมันจะลงช่องไหนนะคะระหว่างช่องหมูกระทะหรือว่าชาบูนะคะ
เดี๋ยวอย่างนี้เลงไว้มันก็ไม่ได้สิต้องเอาไปออกกำลังก่อน โอเค
เอา
หลับตาหลับตาหลับตาหนึ่งสองสาม
ของหนูมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
<laughs> งั้นก็ต้องกินอย่างนี้ละลูก
ไว้เอาไว้
เอาใหม่
เห็นไหมลงแล้วลงไปในหม้อชาบูแล้ว อร่อยมากเลยนะคะทุกคน นี่กินอันนี้เขาเรียกว่าเป็นหมู ปกติค่ะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม นี่ อร่อยมากค่ะ กินพูดบ้างดิ
ไม่ต้องรีบลูก
อร่อยจริง อร่อย
มีทั้งหมูกระทะมีทั้งชาบูเลย
ถูกใจมาก เพราะว่าได้กินทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย ชอบมาก อร่อยมากเลยค่ะทุก
ใช่น้ำซุปอร่อยมากค่ะ
ข้นมาก แล้วก็รู้สึกว่าผงมาล่าเขาทำอร่อยด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กินผงมาล่าไปด้วย เขามีเครื่องดื่มเยอะด้วยค่ะ ก็เลย
ก็อร่อย
รู้สึกว่ามันอร่อยแล้วก็ชอบมาก แล้วก็ไม่ต้องมาแย่งหมูกับใครด้วย
หม้อไข่หม้อมันด้วยนะคะ ไม่ต้องตีกัน อิงติงจะกินชาบู